ตอนฉันยังเด็ก ฉันเคยกลัวแมงมุม เขาบอกฉันว่าพวกมันไร้ความรู้สึก ให้หัวใจมันไม่เคยเต้น แต่ฉันยังรู้ความจริง
สดุดีแด่มหามอนดาต้า
เรารักท่าน
เรารักท่าน
แม่คะแม่ โอ้พระเจ้า
ท่านมอนดาต้าเรารักท่านมอนดาต้า
มนุษย์และเครื่องจักรพวกเราเป็นหนึ่งเดียวกับไอริส ตอนหน้าเราเราเห็นอนาคตมนุษย์และออมนิกซ์กำลังยืนหยัดไปด้วยกัน สามัคคีด้วยความเมตตา เป็นดังความหวังและความฝันของพวกเรา
คิดจะมาป่วนงานกันอีกแล้วเหรอจ๊ะ มอดาต้าก็ไม่อยู่ในอันตรายมือปืนอยู่บนยอดตึกย้ำอีกครั้งมือปืนอยู่บนยอดตึก
นี่มันช่องสัญญาณเฉพาะไม่อนุญาตให้เหรอ
พาเขาหนีไปเดี๋ยวนี้
ระบุตัวตนคุณมาเดี๋ยวนี้เลย ทุกทีมบนยอดตึกเช็คและเคลียร์พื้นที่เฮโลกำลังจะออกไปย้ำเฮโลกำลังจะออกไปท่านครับมีคนบุกมาเราต้องไปแล้วนี่จากทีมหนึ่งเฮโลกำลังไปแล้วเปลี่ยน
ฮะ
ช่างเป็นสาวน้อยผู้โง่เขลา
ว่าอะไรนะ
รู้สึกว่างานเลี้ยงเลิกแล้วนะ
อ้าวไม่อะไม่นะ ไม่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  ทำไมอะ ทำไมคุณถึงทำแบบนี้
ลาก่อนยายหนู ตอนฉันยังเด็ก ฉันเคยกลัวแมงมุม เขาบอกฉันว่าพวกมันไร้ความรู้สึกให้หัวใจมันไม่เคยเต้น แต่ฉันยังรู้ความจริง ณวินาทีที่ได้ลั่นไก มันก็เหลือแค่ร่างไร้วิญญาณ